สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำในเรื่องของการแยกแบบตัดเสื้อสูทกันนะคะสำหรับการแยกแบบตัดเสื้อสูทครั้งนี้นะคะ จะเป็นลักษณะเสื้อสูทที่ลำลองนะคะ เป็นลักษณะเสื้อที่มีซับในนะคะ ฟองน้ำในตัวนะคะ มีการอัดกาวบนตัวเสื้อนะคะส่วนในส่วนของการแยกแบบตัดนะคะ เราจะแยกตัดเป็นลักษณะปกเทเลอร์นะคะ มีกระเป๋าเจาะนะคะ แล้วก็มีกระดุมเจาะที่ตัวเสื้อนะคะ แล้วก็ในส่วนของแขนเสื้อนะคะ เราจะมีลักษณะเป็นลักษณะแขนเสื้อสูทนะคะ เป็นลักษณะกึ่งเสื้อสูทนะคะ แล้วจะมีรอยต่อของการเย็บส่วนชิ้นหลังนะคะ ในส่วนของรูปแบบของเสื้อที่เราจะมาเรียนกันวันนี้นะคะ จะเป็นลักษณะเสื้อที่เป็นยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นเสื้อสูทแท้นะคะไม่ได้เรียนถึงขั้นสูงขนาดนั้นเรียนเพื่อให้รู้ว่าวิธีการแยกแบบเสื้อสูทที่ไว้ใส่สำหรับลำลองหรือใส่สำหรับทำงานของเสื้อสูทสตรีมีวิธีการหรือกระบวนการอย่างไร โดยเน้นให้รู้กระบวนการเย็บของเสื้อสูทนะคะ โดยกระบวนการเย็บของเสื้อสูทที่ครบสมบูรณ์จริงๆ จะมีวัสดุที่เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอัดผ้าสาบที่เป็นตารางนะคะ หรือที่เป็นเยื่อนะคะ แต่ที่เราจะมาเรียนนี้จะเป็นตัวอัดผ้ากาวที่เป็นสาลูกาวนะคะคราวนี้เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการแยกแบบตัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแบบทรงเสื้อนะคะ การสร้างปกเทเลอร์นะคะ หรือปกเสื้อสูทกันแล้วก็สร้างของตำแหน่งของกระเป๋า การทำ princess line นะคะ princess line วงแขน การสร้างเกล็ดไหล่นะคะ การปรับเสื้อแขนเสื้อสูทนะคะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะมีวิธีการปรับแบบอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะค่ะในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเบสิกการสร้างแบบเสื้อนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของแบบเสื้อเบื้องต้นที่เราได้เรียนกันมาเมื่อ EP ก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้จะเป็นของเสื้อชิ้นหน้านะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นของเสื้อชิ้นหลังนะคะ เบสิกเบื้องต้นนะคะ ที่เราได้สร้างไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของเบสิกแขนเสื้อเบื้องต้นนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะเราก็ได้สร้างเบสิกทั้งตัวเสื้อชิ้นหน้าแล้วก็ตัวเสื้อชิ้นหลังแล้วก็ตัวแขนนะคะ เรียบร้อยนะคะจากนั้นนะคะเราจะมาปรับทรงเสื้อแล้วก็มาสร้างเกล็ดไหล่นะคะ เกล็ดไหล่ของเสื้อชิ้นหน้าก่อนนะคะก่อนอื่นนะคะ วิธีการสร้างเกล็ดไหล่นะคะเรามาดูเฉพาะเกล็ดไหล่ชิ้นหน้านะคะเราก็จะวัดนะคะขนาดของ ไหล่เสื้อชิ้นหน้านะคะ ตรงนี้ว่าได้เท่าไหร่นะคะแล้วทำการหารด้วย2นะคะแต่ละคนจะได้ความยาวของตะเข็บไหล่ไม่เหมือนกันนะคะในส่วนของครูจะยาว12เซนหาร2ก็จะได้เท่ากับ6เซนนะคะจากนั้นเราจะ เอาจุดที่เราแบ่งครึ่งนะคะตีเส้นมาหา จุด ปลายไหล่ส่วนบนนะคะ ปลายเกล็ดส่วนบนนะคะ โทษนะคะก็จะตีมาหาที่ปลายเกล็ดส่วนบนหรือจุดที่เป็นอกสูงหรืออกห่างนะคะตัวนี้นะคะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะคะสูตรของการคำนวณนะคะในการสร้างแบบนะคะมีอยู่ว่า ให้เอารอบอกนะคะขนาดของรอบอกแล้วหารด้วย20เซนนะคะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะคะผลลัพธ์ได้เท่าไหร่เท่ากับความกว้างของเกล็ดไหล่ นะคะคราวนี้ของครูนะคะอกอยู่ที่84นะคะหาร20นะคะก็จะเท่ากับ84หาร20นะคะ4ก็จะได้เท่ากับ 4.2 นะคะ คราวนี้เราก็จะมาวัด นะคะตรงนี้นะคะเข้ามา 4.2 ขีดนะคะ คราวนี้ให้เราสังเกตนะคะว่าตะเข็บลายเดิมของเรากี่เซนนะคะเขียนตั้งไว้นะคะแล้วก็บ่าเดิมของเรานะคะกี่เซนเขียนตั้งไว้คือ17เซนนะคะจากนั้นเราจะมาตีเส้นเกล็ดไหล่ตรงนี้นะคะ ปึ๊บอย่างนี้นะคะ เมื่อเราตีเส้นแล้วนะคะให้เราทำการพับเกล็ดไหล่นะคะพับเกล็ดไหล่นะคะเดี๋ยวอาจารย์หมุนแพทเทิร์นนะคะ ลักษณะนี้นะคะพับเกล็ดไหล่นะคะ โดยจับกระดาษเป็นลักษณะนี้ นะคะแล้วก็จับที่เอานิ้วชี้หรือนิ้วไหนก็ได้ที่เราถนัดนะคะจับกดไว้ที่มุมเกล็ดนะคะที่ปลายเกล็ดแล้วก็พับ ให้มาหาพับเส้นที่เราตีเฉียงเนี้ยมาหาเส้นนี้นะคะ ปึ๊บลักษณะนี้ นะคะเราก็จะได้ในส่วนของ เกล็ดไหล่จากนั้นเราจะตีเส้นตะเข็บไหล่เดิมของครูคือ12ให้เราตีจากมุมตรงนี้มาหามุมตรงนี้ให้ได้ ความยาว12เซนนะคะ มุมจุดข้างคอไปถึงปลาย ตะเข็บข้างไหล่นะคะ ให้ได้ความยาว12เซนนะคะ12เซนอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะตีเส้นตะเข็บไหล่ใหม่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาตีเส้นบ่าใหม่นะคะ ให้เอาจุดกลางคอจุดกลางหน้าไปหาเส้นบ่าให้ได้เท่ากับเส้นบ่าเดิมนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการโค้งวงแขนใหม่นะคะ โค้งวงแขนใหม่แล้วก็ตีวงแขนใหม่นะคะแล้วก็จากนั้นเราก็จะ มาวัดวงแขนเพื่อทำการเช็ควงแขนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เส้นเดิมนี้เราจะไม่ใช้แล้วนะคะเราจะลบ ออกนะคะเส้นนี้เราจะไม่ใช้แล้วเราจะทำการลบออก นะคะ เราจะใช้เส้นวงแขนใหม่นะคะจากนั้นเราจะมาเช็ควงแขนใหม่ว่าได้ ทั้งหมดกี่เซนนะคะโดยเอาวงแขนหน้านะคะ วงแขนหน้าอย่างนี้ นะคะ เอาวงแขนหน้านะคะบวกกับวงแขนหลัง บวกกับวงแขน หลังตรงนี้นะคะ บวกกันเลยนะคะ ได้เท่ากับ 48.5 นะคะ พอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องทำการปรับวงแขน ปรับวงแขนตัวนี้นะคะ ตรงนี้ให้ได้มากกว่าวงแขนตัวเสื้อตัวนี้นะคะ1เซนเมื่อกี้เราวัดได้ 48.5 นะคะ วงแขนตรงนี้เราจะต้องเช็คให้ได้ 48 49.5 นะคะ มากกว่า 1 เซนนะคะ อันนี้เราก็จะมาเช็ควงแขน ที่เราสร้างนะคะว่าได้เท่าไหร่ ได้ 47.5 นะคะ คราวนี้เราต้องการนะคะ 49.5 ลบ 47.5 นะคะ มาลบกันนะคะ 9 ลบ 7 เหลือ 2 นะคะงั้นเราจะขยายตัวนี้ออกไปข้างละ 1 เซนนะคะ เวลาขยายขยายทั้ง 2 ข้างนะคะ เราก็จะขยายแล้วก็ทำการ ตีเส้นนะคะ ตีเส้นข้าง ตะเข็บใต้ท้องแขนใหม่นะคะ แล้วก็ตะเข็บใต้ท้องแขนเดิมเราก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของ ใต้ท้องแขนใหม่นะคะ โอเคนะคะ ในส่วนของแขนนะคะโอเคนะคะ เราได้สร้างเกล็ดไหล่แล้วนะคะ เราจะมาทำการปรับวงแขนทั้งตัวชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมา แต่งเส้นตะเข็บข้างนะคะ คราวนี้วิธีการปรับเส้นตะเข็บข้างให้ดู มีทรงนะคะ หรือให้ทรงเสื้อมันสวยมากขึ้นนะคะ จากเดิมที่เราสร้างเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเส้นแหลมเข้าหากันนะคะ เราจะแต่งให้มันเข้ามาให้มันดูโค้งเว้ามากยิ่งขึ้นนะคะ สังเกตตรงนะคะ เส้นอกกับเส้นเอว เส้นที่เป็นเส้นด้านในนะคะ ให้ดูกะว่ากึ่งกลางนะคะ เข้ามา 0.3 เซนนะคะ แล้วก็ เส้นที่เป็นเส้นเอวถึงเส้นสะโพกล่างก็คือเส้นสะโพกบนตัวนี้ให้ออกมานะคะ 0.5 เซน ตรงนี้เข้า 0.3 ตรงนี้ออก 0.5 นะคะ จากนั้นเราจะแต่งเส้นตะเข็บข้างให้สวยงามนะคะ เวลาแต่งนะคะเราแต่ง เข้ามานะคะ เราแต่งเข้ามาหาเส้น เอวนะคะเส้นเอวแล้วก็โค้งออกหาเส้นสะโพกอย่างนี้นะคะ เข้ามาเส้นเอวแล้วก็โค้งออกเส้นสะโพกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำลักษณะเดียวกันกับชิ้นหน้านะคะชิ้นหลังส่วนบนก็เข้ามา 0.3 ชิ้นล่างออกมา 0.5 นะคะ เราก็จะแต่งเส้น ปึ๊บ อย่างนี้นะคะเราก็จะได้ในส่วนของการแต่งเส้นนะคะจากนั้นนะคะเราจะมาทำการนะคะเพิ่มศาสตร์ซ้อนกระดุมนะคะเพิ่มศาสตร์ซ้อนกระดุมนะคะ จากเส้นกลางตัวนะคะ ออกมา 2.5 เซนนะคะ ออกมา 2.5 เซนนะคะ เวลาเพิ่มศาสตร์ซ้อนกระดุมนะคะให้เพิ่มตั้งแต่ เส้นข้างคอนะคะเส้นกลางคอไปจนถึงชายเสื้อนะคะ เพิ่มศาสตร์ซ้อนกระดุมลักษณะนี้นะคะจากเส้นกลางตัว ออกมา 2.5 เซน นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการ โค้งเส้นนะคะ โค้งเส้นที่เป็นจุด ตรงนี้ค่ะ จุดตรงนี้โดยใช้ไม้บรรทัดนกแก้วนะคะ ในการโค้งเส้น อันนี้คือ ไม้บรรทัดนกแก้วนะคะในการโค้งเส้นโดยการ วางลักษณะนี้นะคะ ให้โค้งตามความสวยงามที่เราต้องการนะคะจับ โค้ง นะคะเราก็จะได้ในส่วนของเสื้อ ที่เป็นชายโค้งอย่างนี้นะคะ เมื่อเราได้ส่วนตรงนี้แล้วนะคะ ให้เราทำการนะคะ วัด จากตะเข็บข้างของชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังวัดขึ้น1เซนแล้วก็แต่งเส้นโค้งนะคะให้สวยงาม เวลาแต่งนะคะให้ขีดเส้นโค้งเข้าหากึ่งกลางของตัวเสื้อลักษณะนี้นะคะ หรือจะแต่งให้มารับกับเส้นที่เราแต่ง โค้งก็ได้นะคะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่งโค้งแล้วก็เก็บชายเสื้อขึ้นมา1เซนนะคะเวลาทำทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ อันนี้คือชิ้นหลัง ปึ๊บอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของ การ แต่งทรงของตัวเสื้อนะคะคราวนี้เราจะมา ทำในส่วนของการ ทำ present line ที่นะคะที่วงแขนนะคะส่วนตอนนี้เราจะทำ present line ที่วงแขนนะคะเราก็จะมาในส่วนของ การนำไม้บรรทัดนกแก้วนะคะเทคนิคก็คือจับหัวนกแก้วอยู่ที่จุดอกเส้นนี้นะคะแล้วก็ให้ห่างจากจุดอกเดิมประมาณ 0.3 นะคะให้ สวยงามแล้วก็ให้วัดจากเส้น บ่าขึ้นไปนะคะ3 ถึง 4 เซนนะคะ3 ถึง 4 เซนนะคะ อาจารย์ก็จะวางปุ๊บ นะคะ ปุ๊บอันนี้ห่างกันนิดนึงนะคะแล้วก็ขีดเส้น present line นะคะให้มาหาจุดอกตรงนี้เดิมเก็บเข้ามา 0.3 เซนจากนั้นเราก็จะแต่งเส้นอกใหม่นะคะแต่งเส้นอกใหม่เป็นลักษณะนี้นะคะ เมื่อเราได้ present line ตรงนี้แล้วเราจะทำการปิดเกล็ดส่วนนี้แล้วก็มาเปิดที่ present line วงแขนนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการปิดเกล็ดนะคะว่ามีรูปแบบการทำอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องทำการ ตัด นะคะ ในส่วนของ present line ตรงนี้ก่อนนะคะอาจารย์ จะตัดในส่วนของ pattern ชิ้นหน้าและชิ้นหลังแยกออกจากกันก่อนนะคะ เพื่อง่ายต่อการ แยกแบบนะคะ จากนั้นนะคะครูก็จะตัดในส่วนของ วงแขนที่เราได้แต่งเส้นแล้วนะคะ มาหาเส้น จุดอกตรงนี้นะคะ ปึ๊บแล้วเราก็ เนี่ยนะคะเราทำการตัดเส้นวงแขนตรงนี้มาหาจุดอกแล้วเราก็ทำการปิดเกล็ดไหล่เลยค่ะ ปิดนะคะ แล้วก็นำกระดาษมาแทรกนะคะ เราก็ทำการปิดเกล็ดไหล่ตรงนี้ โอเคนะคะ แล้วเราก็นำในส่วนของ กระดาษนะคะที่เป็น กระดาษที่ใช้แล้วนะคะมาแทรก ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะมาแทรก นะคะตรงนี้ ค่ะ <coughs> เราก็จะได้ในส่วนของวงแขน เรียบร้อยนะคะ เราได้ในส่วนของการทำ present line ของ ชิ้นหน้าแล้วนะคะคราวนี้เรามาดูการทำ present line ของชิ้นหลังกันค่ะ การทำ present line ของชิ้นหลังนะคะเราก็จะใช้วิธี เดียวกันกับชิ้นหน้านะคะแต่เราจะเอาหัวตรงนี้ค่ะ คว่ำลงที่จุดเอวนะคะแล้วเราก็วัดขนาดเท่ากัน นะคะ ของชิ้น หน้าก็คือชิ้นหน้าวัดขึ้นกี่เซนจากเส้นบ่า ชิ้นหน้าวัดตรงนี้ขึ้นกี่เซนจากเส้นบ่าชิ้นหลังวัดเข้ามาเท่ากัน จากเส้นบ่าตรงนี้นะคะแล้วจะเป็นตำแหน่งที่เราจะตีเส้น ที่เส้นลายนะคะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะ จุดตรงนี้นะคะและเราก็ตีเส้นเฉียง นี่ค่ะนี่ลักษณะนี้ นะคะหัวนกแก้ว จะหงายขึ้นนะคะไม่ใช่คว่ำลงขอโทษทีค่ะ หัวนกแก้วจะหงายขึ้นถ้าชิ้นหน้าหัวนกแก้วจะคว่ำลงนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ และเราก็เวลาตีนะคะเราจะตีจากจุดเอวนะคะ ขึ้นไปอย่างนี้ จากจุดเอวขึ้นไปนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของ present line ของชิ้นหลังจากนั้นสังเกตว่าเนื้อที่ของเกล็ดตรงนี้มันจะถูกตัดไปเราก็ย้ายเนื้อที่ตรงนี้ให้มาอยู่ด้านนี้นะคะโดยการเพิ่ม ย้ายตำแหน่งของเนื้อที่เกล็ดค่ะจุดเดิมนะคะ แล้วก็ตีโค้งมาใหม่อย่างนี้นะคะก็ถือเป็นว่า เสร็จในส่วนของ princess line ชิ้นหลังนะคะ จากนั้นนะคะของชิ้นหลังนะคะ เราจะตีปลายเกล็ดยาวลงมาเลยค่ะ ยาวลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ในส่วนของ princess line ชิ้นหลังนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการเก็บในส่วนทรงของชิ้นหลังนะคะ โดยวัดจากจุดเอวเข้ามา1เซนนะคะ เราก็จะตีเส้น จากจุดเอวแล้วก็ตีไปหาเส้นสะโพกล่างนะคะ อย่างนี้ นะคะ แล้วก็ตีจากเอว นะคะ ขึ้นมา ที่จุดข้างคอนะคะ เพื่อให้ทรงเสื้อของเรานี่นะคะ ได้ทรงที่สวยขึ้นแล้วก็เก็บส่วนด้านหลังนะคะ มากขึ้นนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราจะได้ในส่วนของชิ้นหลังนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของการแยกแบบการปรับทรงของตัวเสื้อนะคะ แล้วก็ของชิ้นหน้านะคะ แล้วก็ของชิ้นหลัง แล้วก็ปรับทรงของ แขนเสื้อนะคะ ของชิ้น อันนี้จะเป็นการปรับวงแขน ของวงแขนเสื้อ ก็ เสร็จในส่วนของการปรับทรงนะคะ คราวนี้ EP ต่อไปนะคะ เราจะมาทำในส่วนของการสร้างแบบปกเสื้อเทเลอร์หรือปกเสื้อสูทนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีวิธีการ สร้างแบบอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันนะคะ